ผมเปิดไมค์ทิปค้างเอาไว้อะคนดู เปิดไมค์ทิปค้างเอาไว้แย่แล้ว แล้วก็ โหลดช้า อ๋อไมค์ปิดอยู่ไมค์ปิดให้ ไปดีกว่า ไปดีกว่าเดี๋ยวคลิปติด โอเคนะครับ เรา อยู่กับนิวศราวุฒิคงมีคุณกันอีกแล้ว ถ่ายคลิปนะฮะ ผมไม่สามารถบอกคนในนี้ได้
2006อะ
2006 06 06ป่ะ
ว่าไงพี่
พี่แล้วมันจะรู้ได้ไงวะ
แก่ปะ
โอ้ย
แก่ปะว่าไงนะ
แก่แก่ แก่ ห่างกันตั้ง กี่ปีวะ
อุ้ยฉลาม ฉลามแมว อุ้ยน่ารัก
พี่
ห่างกันเท่าไหร่
เท่าไหร่ 17 พี่19หรือ
อะไร
19 19
เออ ห่างกัน
นี่คือเสียงเด็กปะเนี่ย
เท่าหน่อยเท่าไหร่
เดาเดา
เดี๋ยวผมต้อง What the hell กูจะ เซิร์ฟนี้มีคนมีไมค์กี่คนมาดูกันโอ้โหเปิดไมค์เปิดเลย XD บางคนก็ไม่เปิดมานะบางคนก็เปิด บางคนก็ไม่เปิด บางคนก็ไม่มีไมค์ พี่นิวอาจจะเปิดไมค์ไปหาสาวก็ได้ ทุย อย่าให้พี่แมวรู้
ไม่รู้ไม่ได้ทำ
เอ้ยอะไร
มันไม่มี มันไม่มีทำไม่ได้
คือ พี่ หนูได้ยินเสียงหนูในไมค์พี่
เสียงมันสะท้อนพี่
เสียงฉันเองที่สะท้อน แต่ว่าฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะแก้ยังไงฉันอยู่ในเซิร์ฟมา
อะไรวะเนี่ย
ประมาณ10 ล้านปี10 ล้านชาติ10 ล้านภพแล้ว
ไม่ได้ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อ่ะเดาอายุมาเดาอายุมา
แบบ นะฮะเราเปลี่ยนเซิร์ฟกันดีกว่าเอาเป็นว่าเปลี่ยนเซิร์ฟกัน let's go let's go ตัดเปลี่ยน โอเคมาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ผมมาแล้ว หลับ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  นะครับ หลับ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  คนมีไมค์เขาทำอะไรกันไม่รู้นะ อะไรวะเนี่ย
ฮัลโหลพี่ โอ้สวัสดีต้อนรับเข้าเซิร์ฟนะครับฮัลโหล yes let's go ฮัลโหลพี่ ยินดีต้อนรับครับพี่ เอาเงียบทุกคนเลยเอา
เขาเข้ามากันยังเหอะ
เข้าแล้วเนี่ยเบคอน
คิดว่าเป็นผู้หญิงฮัลโหล ฮัลโหลว้าวผู้ชายนะฮัลโหล อย่าคิดผิดเบล อย่าคิดผิด คนดูเข้าใจผิดวันนี้นะ จะจัดการคนดูครับ เฮ้ยว้าแบบนี้ก็ได้หรอ เฮ้ยเดี๋ยวนี้จุดพักใจเขาทำแบบนี้ได้แล้วเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย เพิ่งรู้ ว่าเปลี่ยนเสียงแบบนี้ก็ได้ โคตรดี ดีเลยคนเยอะ ผมโคตรแต่งแบบว่าเป็นผู้ชายนะ อือฮะ โอ้ยอ๋ออ๋อโอ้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  my PC โอ้ my PC my PC บุญ ไหนดูหน่อยนะครับ
เลยครับพี่สาว เออ
นอนเถอะ
ใครง่วงพี่ไม่มี
<laughs> อะไรวะเนี่ย ทุย มีมฮา
สวัสดี
สวัสดีครับ
ไม่นอนกันเหรอคะ
ยังไม่ง่วงครับ
เพิ่ง6 โมงบอกว่าไม่นอนกัน
โอ้
อันนี้6 โมงฮัลโหลเวิล
ฟาดเลยอ่ะคิดดู
ตอนนี้นะครับผมจับตาเบิ่งนะครับ <laughs> ทุกคนเราสามารถเปิดเพลงได้นะแต่เราไม่สามารถเปิดได้ ช้อปปิ้ง
เขาตกอะไรวะน่ะพี่ตกอะไรอะพี่อ๋อ ทำไมไปใกล้
ตกปลา
ไม่อยู่ใกล้ๆ
เออ
มันขวาง
เดี๋ยวนะ
ขวางทางเดินเลย
ทุกคน
ขอบคุณมากครับ
โอ้ my god นี่นะครับเกิดเหตุการณ์นะครับโคตรจีบกันนะครับ
ได้ครับได้ใช่ใช่
ผมเข้าเซิร์ฟเลย
นี่
รู้ละ
เข้าเซิร์ฟอะไรวะเนี่ย
เออ เออ
โอเค พอละสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบายไปละ
พี่ไม่ตก